สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับความช่วยเหลือจากรัฐบาลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยในคลิปนี้ทางกระทรวงพม.ได้เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถลงทะเบียนรับความช่วยเหลือ กรณีรายได้ไม่พอ ไม่มีงาน เป็นหนี้ ขาดเงินทุน มีภาระเลี้ยงดู จะลงทะเบียนที่ไหนอย่างไร ก่อนไปรับฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ สำหรับข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นมาตรการการให้ความช่วยเหลือใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งจะออกมาในวันนี้นี่เองนะคะ ตรงนี้จะเป็นความช่วยเหลืออีกหนึ่งความช่วยเหลือที่ทุกคนสามารถจะเข้าไปลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือได้ ถ้าหากว่ามีเงื่อนไขตรงตามที่ทางหน่วยงานเขากำหนดไว้นะคะ โดยมาตรการนี้มีประกาศออกมาจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งเป็นการให้ความช่วยเหลือเฉพาะผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและได้แจ้งความประสงค์ผ่านทางช่องทางออนไลน์ ซึ่งจะมีการให้เราคลิกเข้าไปในลิงก์แล้วก็กรอกแบบฟอร์ม แล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามาตรวจสอบ ถ้าหากว่าเรามีความเดือดร้อนตามที่แจ้งไว้ ก็จะมีการให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆตามมานะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลเกี่ยวกับความเดือดร้อนได้เลยนะคะ โดยเราสามารถเข้าไปลงทะเบียน ซึ่งกลุ่มคนที่จะสามารถเข้าไปขอความช่วยเหลือก็จะประกอบไปด้วยนะคะ 1. ความเดือดร้อนที่เกี่ยวข้องกับการที่เรามีรายได้ที่ไม่เพียงพอ ซึ่งก็รวมไปถึงการที่เราประสบปัญหาไม่มีงานทำ แล้วก็ขาดเงินทุนในการประกอบอาชีพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็อยู่ที่ว่าถ้าเรามีรายได้ไม่เพียงพอ ไม่มีงานทำ ขาดเงินทุน ประกอบอาชีพก็จะไปอยู่ในเงื่อนไขนี้ ก็สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนได้ นอกจากนั้นถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้เช่นกันนะคะ ส่วนในข้อที่ 2 จะเป็นสำหรับผู้ที่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง และข้อที่ 3 ก็คือผู้ที่ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัย ก็คืออาจจะไม่มีที่อยู่อาศัยหรือว่ามีแต่ว่ามีปัญหาด้านความไม่เหมาะสมที่จะเป็นที่อยู่อาศัยแบบนี้ก็สามารถขอรับความช่วยเหลือได้นะคะ 4. มีภาวะพึ่งพิง นั่นก็หมายความว่าเราเป็นผู้ดูแลกลุ่มเปราะบางก็ได้แก่ เป็นผู้ดูแลเด็ก ดูแลผู้สูงอายุ ดูแลผู้พิการ ก็คือหมายความว่าถ้าเรามีภาระในการเลี้ยงดูกลุ่มเปราะบางตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถไปลงทะเบียนได้เช่นเดียวกัน สรุปง่ายๆนะคะก็คือทุกคนที่ประสบปัญหาตาม 4 ข้อข้างต้นที่บอกมานะคะ สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลลงทะเบียนได้ทันที โดยลิงก์ที่จะสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นะคะ ก็คือ www.dsdnservice.dsdw.go.th นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้อีกทีนึงนะคะ เผื่อว่าใครดูไม่ทันก็สามารถกดเข้าไปกรอกแบบฟอร์ม ก็จะมีเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา แล้วมันก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะคะ ว่าเราประสบปัญหาด้านใด และต้องการความช่วยเหลือแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ เพราะฉะนั้น ต้องกรอกข้อมูลเบอร์ติดต่อให้ชัดเจนด้วยนะคะ เพื่อที่เจ้าหน้าที่ที่เขาติดต่อกลับมา หรือว่าเขาจะมาตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะอนุมัติความช่วยเหลือตามที่เราร้องขอไว้เนี่ยนะคะ เขาก็จะได้สามารถติดต่อเราได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ใครที่รู้ตัวว่ามีปัญหาตามนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะ เป็นผู้ตกงาน เป็นหนี้รายได้ไม่เพียงพอ หรือว่าดูแลกลุ่มเปราะบางอยู่ตรงนี้เข้าไปลงทะเบียนได้ทุกคนนะคะ ถ้ามีความเดือดร้อนก็เลือกให้ตรงกับตัวเรานะคะ เราก็จะสามารถรับความช่วยเหลืออันนี้ได้ทุกคน อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ กลุ่มผู้ที่มีความเดือดร้อนจะได้รับทราบข้อมูล แล้วก็จะได้เข้าไปกดลงทะเบียนเพื่อขอรับความช่วยเหลือจากกระทรวงพม.ตรงนี้ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ